สาเหตุของการเกิดภัยแล้งและไฟป่านะคะ ในส่วนของไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น การเกิดฟ้าผ่า กิ่งไม้เสียดสีกัน ภูเขาไฟระเบิด หรือหินตกกระทบกันค่ะ ในส่วนของที่เกิดจากมนุษย์ เช่น การเก็บหาของป่า การเผาไร่ การล่าสัตว์ โดยการเผาป่าเพื่อไล่สัตว์จากที่ซ่อน หรือความประมาทค่ะ เมื่อไปพักแรมแล้วก่อกองไฟไว้แล้วลืมดับค่ะ
ค่ะ ภัยแล้งนะคะ เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานาน จนก่อให้เกิดความแห้งแล้ง และส่งผลกระทบต่อชุมชน โดยมีสาเหตุมาจากธรรมชาติ ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลก การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล และภัยธรรมชาติ เช่น วาตภัย แผ่นดินไหว และยังมีสาเหตุมาจากการกระทำของมนุษย์ ได้แก่ การทำลายชั้นโอโซน ผลกระทบของภาวะเรือนกระจก การพัฒนาด้านอุตสาหกรรม และการทำลายป่าไม้ค่ะ
ผลกระทบนะคะ ในด้านที่ดินและพืช ที่ดินถูกทำลายและพืชพันธุ์เสียหายค่ะ
ด้านอากาศนะคะ ไฟป่ามีผลกระทบต่อคุณภาพของอากาศและชั้นบรรยากาศค่ะ ด้านสัตว์ป่านะคะ จะมีสัตว์ป่าสัตว์น้ำแล้วก็มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ
สำหรับไฟป่าครั้งสำคัญนะครับ อย่างเช่น ไฟป่าในแอมะซอนเมื่อปี สองพันสิบเก้า ป่าแอมะซอนถือว่าเป็นป่าที่ป่าฝนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และการเกิดไฟป่าในป่าแห่งนี้ทำให้เกิดการสูญเสียทางชีวนิเวศครั้งใหญ่ และเป็นการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศทำลายชั้นบรรยากาศอย่างมากครับ และตัวอย่างที่สองนะครับคือไฟไหม้ป่าในออสเตรเลียหรือ Australian Bush Fire ซึ่งเป็นการเกิดการเผาป่าอย่างยาวนานมากครับ และเกิดจากสาเหตุธรรมชาติ เป็นการเผาไหม้ที่นานมากครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างถี่ถ้วน ซึ่งออสเตรเลียเป็นประเทศที่ร้อนแห้งแล้ง และมีความชื้นต่ำทำให้สามารถเกิดไฟป่าได้บ่อย จึงทำให้เกิดความสูญเสียทางชีวนิเวศ และเกิดมลพิษอย่างมหาศาลครับ
ค่ะ เหตุการณ์ไฟป่าที่ไซบีเรีย ในบางปีเกิดไฟป่าที่นั่น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความร้อนสูง ส่งผลกระทบต่อโลกเป็นอย่างมากค่ะ
วิธีการป้องกันไฟป่า หนึ่ง การปรับปรุง การบริหารจัดการเขตพื้นที่ป่า หรือเป็นการทำความสะอาดป่าเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดไฟป่านั่นเองค่ะ สอง การควบคุมการใช้เครื่องจักร หรือการควบคุมการใช้ไฟขณะที่เราอยู่ในป่า เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดไฟป่า สาม การสร้างทางระบายน้ำ เป็นการสร้างทางระบายน้ำเพื่อลดปัญหาความแห้งแล้ง สี่ การสร้างแนวรักษาน้ำ เป็นการเพิ่มแหล่งน้ำเพื่อช่วยในการดับเพลิงเมื่อมีการเกิดไฟป่า การฝึกอบรม เป็นการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง หรือเป็นการสร้างความตระหนักใจให้แก่ประชาชนนั่นเองค่ะ